หัวใจของฉันเฝ้ารอกฐินบุญใหญ่ แสงธรรมสวัย บุญไหนก็ไม่เทียบทัน อยากให้เธอนั้นมารวมกัน สร้างบุญเรื่อยไปอย่างนี้ ทุกๆปี ไม่มีหนี้ห่าง หัวใจของฉัน รอคอยผู้มาร่วมบุญ หวังช่วยเกื้อหนุน ธรรมะตราบนานเท่านาน จากวันนี้มอบทั้งหัวใจ ถวายพระศาสตร์เท่านั้น ขอผลบุญคุ้มครองถึงสุดแห่งธรรมกฐินร่วมใจถวายหัวใจรอวันสร้างบุญหวังเธอมารวมคำจุนพระศาสตร์ไปด้วยกัน ได้มาครั้งหนึ่ง ซึ้งใจบ่อยๆให้ใจดวงน้อยเติมเต็มด้วยบุญกฐิน ขอบุญของฉัน ส่งผลเหมือนจันทร์คืนเพ็ญ งดงามให้เห็น แจ่มชัดตราบจนนิรันดร์ หมดชีวิตนี้เรามอบให้ ธรรมะมั่นคงเสมอ เพราะหัวใจของเรารักบุญเท่านั้น
อิมังมะยังภันเต
อิมังมะยังภันเต
สัปปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กฐินะจีวระทุสสัง
กฐินะจีวระทุสสัง
สังคัสสะ
สังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปะริวารัง
สัปปะริวารัง
กฐินะจิระวะทุสัง
กฐินะจีระวะทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆเหตวาจะ
ปฏิฆเหตวาจะ
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
อาทินัง อัฏฐารตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารนี้
พร้อมด้วยบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารนี้
พร้อมด้วยบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
หัวใจของฉัน เฝ้ารอกฐินบุญใหญ่ แสงธรรมสวัย บุญไหนก็ไม่เทียบ
ยาธิกัง
จตุปัจจยาธิกัง
ไทยธรรมัง
ไทยธรรมัง
สัพปะริวารัง
สัพปะริวารัง
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
จตุปัจจยาธิกัง
จตุปัจจยาธิกัง
ไทยธรรมัง
ไทยธรรมัง
สัปปะริวารัง
สัพปะริวารัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องไทยธรรม
เครื่องไทยธรรม
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
พร้อมด้วยของบริวารนี้
พร้อมด้วยของบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนาน
ช่วยเกื้อหนุน ธรรมะตราบนานเท่านาน จากวันนี้มอบทั้งหัวใจ ถวายพระศาสตร์เท่านั้น ขอผลบุญคุ้มครองถึงสุดแห่งธรรมกฐินร่วมใจถวายหัวใจรอวันสร้างบุญหวังเธอมารวมคำจุนปราสาทไปด้วยกัน ได้มาครั้งหนึ่ง ซึ้งใจบ่อยๆให้ใจดวงน้อยเติมเต็มด้วยบุญกฐิน ขอบุญของฉัน ส่งผลเหมือนจันทร์คืน
ดีใจค่ะที่ได้เป็นประธานกฐิน3วัด ทุกปี ปกติก็ สวดมนต์ทุกเช้าแล้วก็ท่องคาถาของกฐินนะทุกวันแต่พอปีนี้ก็ตั้งแต่เอาผ้าพระกฐินไปที่บ้านก็ท่องทุกวันสวดทุกวัน แล้วก็สวดแล้วก็นึกถึงท่าน ขอให้ท่านพ้นจากข้อกล่าวหาทั้งปวง ปลื้มใจที่สุดตอนที่ท่านบวช ก็ท่านก็มาสอนให้ทำที่บ้าน ท่านมาสอนเองด้วย ให้นั่งธรรมะ ก็อยากจะให้ท่าน ไม่คือท่านไม่ต้องไปกังวลอะไรทั้งหมดให้ท่านนั่งธรรมะของท่าน แล้วก็ ให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง จะได้มีอายุยืนยาว จะได้ เผยแพร่พระธรรมกายไปทั่วโลก สมความตั้งใจของ หลวงปู่และคุณยาย วันนี้ก็เอาบุญที่ทำทอดกฐินวัดกลางมาถวายหลวงพ่อขอให้ท่านได้รับบุญด้วย แล้วก็ขอ ให้เราลูกศิษย์ทั้งหลายของท่าน จงมีอายุ ยืนยาวเพื่อจะได้ ช่วยท่านบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป
ซึ้งใจบ่อยๆ ให้ใจดวงน้อยเติมเต็มด้วยบุญกฐิน ได้มาครั้งหนึ่ง ซึ้งใจบ่อยๆให้ใจดวงน้อยเติมเต็มด้วยบุญกฐิน